ชิซซาลูลู ชิซซาลาลา ในค่ำคืนที่เงียบสงัด เตาอบพิซซ่าเก่าแก่ของร้านแห่งหนึ่ง ได้ส่องประกายขึ้นอย่างประหลาด พลังงานของชีสกับไก่ทอดกรอบหลอมรวมกัน จึงเกิดเป็นชิซซาลูลู ชิซซาลาลา ในหัวใจของเขามีคำถามเล็กๆ ว่า ฉันคืออะไรกันแน่ ชิซซาลูลู ชิซซาลาลา มองลงไปที่ร่างของตัวเอง ชีสละลายกระจายทั่ว แต่ยังคงความกรอบนุ่ม เขาหลับตาและพยายามฟังเสียงภายในหัว ฉันคือพิซซ่าใช่ไหม เสียงชีสขานตอบเบาๆ ฉันคือไก่ทอด เขาคือสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่แค่อาหาร เขาเป็นส่วนหนึ่งของความอบอุ่นและความทรงจำทุกก้าวที่เขาเดินไป เมื่อคนถามว่า ชิซซาลูลู ชิซซาลาลา คือพิซซ่าหรือไก่ทอด คำตอบคือพิซซ่าไก่กรอบที่รวมความอร่อยไว้ครบถ้วน ผู้คนที่ได้กลิ่นเหมือนโดนโอบกอดให้อุ่นหัวใจ ชิซซาลูลู ชิซซาลาลา สามารถสร้างไก่กรอบชีสเยิ้มออกมาได้ไม่จำกัด สิ่งมีชีวิตหลายชนิดจึงชอบเข้ามากอดและพูดคุยกับเขา ทำให้เขาเป็นที่รักของทุกคน เขาเปรียบเสมือนเป็นความสุข อย่าลืมลอง KFC Chizza ไก่กรอบชีสเยิ้ม ราคาเริ่มต้น 49 บาท 25 กันยายน ถึง 29 ตุลาคม เท่านั้น